สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ คลิปนี้ก็จะมาแบบ รีวิวอีกสักนิดสักหน่อย แล้ว กับ skin นี้เลย มา ได้เวลาเปิดแล้ว ฮะ เปิดเลย สกิล Persistence ได้อยู่ มาเดี๋ยวมาลองอะไรกันหน่อย ลงมาถึงรีวิวนี่เลยคินสนาม ผมปั้นได้เท่านี้แหละ ถ้าผมจะปั้นมากกว่านี้ก็ต้องไปหาของมาเพิ่ม แล้ว ลงดังอะไรก็ได้ที่มันแบบได้ยากอยู่ ทรมานผมมากแน่นอน ว่าเลย พาร์ทนี้เราทรมานผมแน่นอน ทรมานทรมานยังไงเหรอ คือผมแหลกเลยแหละ ถ้าหมดนี่มันก็แบบ ดูธรรมดาหน่อยนะเพราะว่าเพนดาสเนี่ย เพราะว่าเพนดาส <laughs> เอามาเยอะ มันก็เลยแรงไง เลยแบบผิดปกติจากแรงไง ก็จะไปไหนกันอยู่นะ เพนดัสคนเดียวนะทำหมด มาเลยใส่เดือนได้หมด นี่ไงผมว่าแล้ว มันต้องไปนับ damage รวมพวกนี้หมด ปวดคอ ปวดคอ มา มาดูค่าสตูน stat อะไรก่อน คลิปนี้เราจะไปกันยาว stat พลังชีวิตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้า พลังโจมตีความเสียหาย damage ก็ประมาณหกพัน หกพันสี่ร้อยจุดห้าสิบหก ก็ดูถึงไอ้อันนี้อันนี้ไม่นับนะ ว่าต้องนับ stat ด้านเดิมก่อน กรอบประมาณ หกร้อยสี่สิบห้าจุดสองเก้า พลังความสามารถก็ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง พลังเวท ต้านทานเวทประมาณสี่ ร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ดหก การรีเลือด ประมาณห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก โอเค อันนี้แบบอันนี้พวก stat แบบจัดแบบ talent นะ ไม่ใช่ talent สิเขาเรียกว่าอะไร จะแบบแท็เออแท็บโบนัสอย่างเงี้ย คิสนามันน่าสนใจนะ คิสนาน่ะน่าสนใจที่สุด คือเพราะว่าผมอยากจะปั้นด้วยนะ เพราะว่ามี skill หนึ่งชื่อ Slammer Legion ก็คือแบบมันจะต้านทานการกระเด็นอะไรพวกนี้อยู่ นี่ ปั๊บ มันจะตีสถานะนี้อยู่ สับสน เอ้ยไม่ใช่สับสนสิเขาเรียกว่าอะไรนะ ป้ายใช่ไหม เห็นรูปมันแบบ ข้อความอ่ะ ไม่ได้ว่าอะไรนะสถานะใบ้ใช่ไหม แล้วความนิยมคือตีกับลีออนด้วยนะประเด็น ตรงเนี้ย คือมันแปลกตรงเนี้ย เออ มึงเอาไว้แบบเคาน์เตอร์เซบาสเตียนได้อะเคาน์เตอร์ได้ เนี่ยมันเคาน์เตอร์แบบ แบบพวก warp ได้อะแบบเคาน์เตอร์กลับ มึงไว้แบบเคาน์เตอร์ไง ดูที่ Star Soul ก็เพิ่ง tier หนึ่งอะเพราะว่าผมเพิ่งปั้นสามดาวเสร็จ ผมก็ต้องแบบฟาร์มไปเรื่อยๆอะ ได้ผมฟาร์มจากไหน กิล ใช่ฮะ นี่เลย Alliance หรือเรียกง่ายๆคือกิลเนี่ยแหละ ผมทยอยฟาร์มด้วยกิลเนี่ยแหละ นี่เลยอันนี้ วางไว้แล้วพวกแบบ พวกโซน ตอนนี้ผมกำลังทยอยเอามาแบบฟาร์มเรื่อยๆอยู่ ฟาร์มแล้วบ้านฟาร์มแล้วบ้านฟาร์มไปเรื่อยๆนะวนอยู่ตรงนั้น แต่เสียดายหน่อยเกมนี้ไม่มี skin เนาะตัวนี้ ถ้ามีคงจะเท่กว่านี้ เยอะ ส่วนปีโซก็ ยังขาดอีกชิ้นหนึ่ง เป็นเส้นหัวมังกรเนาะ ปีโซอวตารยังไม่ได้ปลดล็อกเพราะว่าต้องไปทยอยกันให้หมด <sighs> ยาว งัวเลยมันยาว ไหนจะต้องเนิ่นไทยอะไรอีก คือเพิ่งเวลหนึ่งทุกอันเลย จะเอาให้เป็นเวลสี่เหมือนลีออนก็ยาก ของก็แบบไม่ได้เต็มที่อะไรขนาดนั้น เนาะ โอเค จะคออีกคือผมต้องพยายามฟาร์มเอาอะ กริดล็อกก็ใกล้จะครบแล้ว นี่ ผมปั้งเอาไว้เล่นๆอะไม่ได้มาใช้จริง แต่ที่ผมจะมาใช้จริงๆคือที่สนามแล้วฮะ เอาละ คลิปนี้ก็ นะ ผมเปิดเผยดีกว่า ผมมีแบบ ค่าย ใช่ไหมนั่นนี่ Academy ผมเวลเจ็ดสิบห้าแล้ว คลิปนี้ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่า ยังมีอะไรต้องให้ทำอีกเยอะอันนี้หน้าผม อยู่ที่ชั้นแบบ ระดับพันอันเนี้ยทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้ว ผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วกันนะ ถามว่า ผมจะทำต่อไหมต่อ เอาละ นะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปไว้ก่อนแล้วกันนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะแล้วก็อย่าลืมดูอัปเดตในชุมชนด้วยเพราะว่าช่องเรามีชุมชนไว้แล้วนะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะ สวัสดีก็สวัสดีครับ เพื่อให้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ